สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมได้มีโอกาสอยู่ที่ศาลทวดสามพี่น้องบ่อโพ เขตเทศบาลเมืองพัทลุงนะครับกำลังมีงานอยู่พอดีเลยเป็นงานประจำปีจะได้พบกับประธานจัดงานปีนี้เชิญติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนุรักษ์เตชะวัฒนเศรษฐ์นะครับ ผมเป็นประธานจัดงานในปีนี้ครับของศาลาทวดสามพี่น้องสี่แยกบ่อโพ ปีนี้ก็ปีเป็นครั้งที่ สี่สิบเก้า ผมจัดงานมา งานเริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมของทุกปี เป็นประเพณีที่เกิดขึ้นมาดั้งเดิม ศาลาทวดสามพี่น้องนี้มีมาตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เกิดเนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้ มีการมี เหตุการณ์ไฟไหม้ในตลาด และและ ขณะนั้น หาสาเหตุไม่ได้ คนที่มาก่อตั้งศาลทวดสามพี่น้องก็คือ ท่านอาจารย์หมุนวัดเขาแดง เป็นผู้มาเริ่มก่อสร้าง ศาลาหลังนี้ ก็ ในงานประจำปีครั้งนี้ทุกครั้งจะมีมโนราเพื่อรำถวายทวด ทุกคืน จะมี คณะลูกหลานหรือผู้ที่ ศรัทธาในบารมีของทวดสามพี่น้องมีถวายนำมาถวายพร้อมทั้ง มีภาพยนตร์กลางแปลง มาให้ท่านได้รับชมทุกวัน ก็ จากนี้ก็ ขอบารมีบารมีทวดสามพี่น้องและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปเถิด
ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ